เราสวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับผมโรแมนซิ่งครับ มาต่อกันกับ Dokuro part ที่เท่าไหร่นี่แหละ <laughs> มาต่อกันกับ stage 2ด่าน5ครับ เนื้อเรื่องช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรนะครับ แต่หลังๆไปเนื้อเรื่องดีมากครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย ผมเคยมาลองเล่นแล้วนะครับ ก็ติดอยู่พอสมควร จนตอนนี้ เล่นได้แล้ว มั้ง ควับเขาให้ ก็ยังไม่ถึงกับผ่านด่านนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วมันอาจจะ work อะไรอย่างนี้ ฟุ๊บ แล้วจะไปยังไงต่อเนี่ย แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ผมไม่มั่นใจ มันน่าจะเอาไอ้กล่องนี้ซ้อนข้างล่างได้นะครับ จริงๆอ่ะ ผมเหยียบไปเลยได้ไหม ให้ค่อยๆเหยียบให้เจ้าหญิงไป ได้ครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมนี่ฉลาดเลย แล้วก็เอาเจ้าชายอุ้มเจ้าหญิงลงมาปุ๊บ เย่ about half มาต่อกัน ยังไงเนี่ย ว้าว เพื่อ มีอะไรเหรอ อ๋อ เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า โอ้ย ไม่ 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 เฮ้ย อย่า เฮ้ย เจ้า ไม่เลย ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว ไอ้ลูกตุ้มนี่เป็นอุปสรรคอะไรกับเจ้าหญิงหรือเปล่า พักออก พัก โอ้ย ไม่ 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 อึ๊บ มีแล้วครับ อุปสรรคอะ ผมเจอแล้ว อุปสรรคอะ นี่ก็อุปสรรค ผมจะไปยังไงดีเนี่ย จังหวะเราจังหวะ เร็ว เร็วอย่าเพิ่ง เฮ้ยผมจะชน ผมขอโทษครับ เพราะผมน่าฆ่าไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับ ตัวอะไรไม่รู้แหละไอ้ตัวคล้ายๆยมทูตอะ โอเคจะได้ทำงานสะดวกครับคุณผู้ชม เร็วเจ้าหญิงเร็ว เร็วสิ ผมนี่อุ้มเลยครับ My What Pretty Flower ไปต่อ แล้วผมจะไปยังไงล่ะเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่ทางนี้มั้ง ตรงนี้ วาบเขาให้ เพื่ออะไร เดี๋ยว ผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วครับ อ๋อรู้แล้วครับว่าต้องทำยังไง ยื้อเกือบ ห่วย ฟุบ จะลงก็ลงลูกเว้อลงเกินไปไม่ดี ผมรอดได้ไงเนี่ย อ๋อ ปุ๊บ วิ่ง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 กระโดด คือผมจะถามว่ากล่องทับขานี่ตายเลยเหรอครับ ไปสิ ฟุบ เออ ให้ได้อย่างนี้ อึ๊บ อย่า แหลกนิดหน่อย แหลกอะไรไม่รู้ ฟึบ ผมว่าข้างล่างมีปุ่มอยู่นะ มันใช่ปุ่มไหมเนี่ย ยังไงวะ อย่าบอกว่ามีไฟ ขอบคุณที่ติดตามนะผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากแชร์ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาต่อใหม่ครับ